ชิลมากค่ะ อันนี้เครื่องเปิดแล้วใช่ไหมคะ อุ้ยมันฟูขึ้นมาเลยอ่ะ สวัสดีค่ะ แพรวหัสยาค่ะ ช่วงนี้เหมือนเดิมค่ะ ทำงานเยอะนอนน้อย ความเครียดมันส่งผลต่อผิวมาก ๆ คุณหมอบอกว่าให้ลองทำสองโปรแกรมก็คือ LINNA HIFU COLLAGEN แปด เอ็กซ์ แล้วก็ LINNA JUVE ค่ะ ทำสองตัวนี้พร้อมกัน ทำให้ผิวดู glow ใสฉ่ำวาว เรียบเนียนกระชับ กระตุ้นคอลลาเจน แล้วก็ผลลัพธ์อยู่นานมาก ๆ ด้วย
เป็นยังไงบ้างคะ
ชิลมากค่ะ ไม่รู้สึกเลยอ่ะ อันนี้เครื่องเปิดแล้วใช่ไหมคะ <laughs> LinnaJuve ครั้งแรกค่ะ ตื่นเต้นค่ะ อุ้ย
ใช่
มันฟูขึ้นมาเลยอ่ะ
ชัดเจนมาก
เฮ้ยชัดมากอ่ะ
ชัดเวอร์
ชิลมาก มดกัดนิดเดียวอ่ะ เห็นชัดเลยก็คือ no pandas
หลังฉีดก็คือไม่จำเป็นต้องบีบต้องนวดอะไร มันจะเป็นแค่รูเข็มเล็กๆ ทาครีมทาอะไรใช้ชีวิตปกติได้เลย
ครบหนึ่งอาทิตย์ชอบมากรู้สึกสุขภาพผิวดีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณใต้ตา รูขุมขนดีขึ้นมันแทบจะหายไปเลย ชอบผิวตัวเองตอนนี้มาก LINNA CLINIC ค่ะ